และนี่คือโน้ตบุ๊กที่ตอบโจทย์การเล่นเกมของชาวเกมเมอร์ นั่นก็คือ MSI GP76 ใหม่ล่าสุดจากทาง MSI ครับ MSI GP76 ตัวนี้มาพร้อมกับ GPU รุ่นล่าสุดจาก NVIDIA GeForce RTX 3060 6 GB ครับ GDDR6 และ CPU Intel Core i7 10870H หน้าจอขนาด 17.3 นิ้วแบบ Full HD ครับ มาพร้อม Refresh Rate ถึง 144 Hz ให้ค่าสีที่ใกล้เคียงกับ 100% sRGB เลยทีเดียวครับ มาพร้อมกับคีย์บอร์ด SteelSeries แบบ Per Key RGB ครับ ให้คุณปรับแต่งสีสันของคีย์บอร์ดได้ผ่านทาง SteelSeries Engine 3 ได้อย่างเต็มที่เต็มรูปแบบแบบที่คุณต้องการเลยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบครันรองรับการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ มาพร้อม Wi-Fi 6 ครับทำให้คุณเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีบนโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็วและว่องไวเลยทีเดียวครับ คุณสามารถปรับแต่งประสิทธิภาพภายในเครื่องของเจ้าตัว MSI GP76 ได้ผ่านทางซอฟต์แวร์ที่ชื่อ MSI Dragon Center ใหม่ล่าสุดจากทาง MSI ครับ หมดห่วงเรื่องของการระบายความร้อนระหว่างเล่นเกมครับ เพราะเจ้าตัว MSI GP76 ตัวนี้มาพร้อมกับระบบระบายความร้อน Cooler Boost 5 ครับ 2 พัดลม 6 heat pipe ทำให้คุณเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลเต็มประสิทธิภาพเต็มอารมณ์ของคุณไม่มีสะดุดอย่างแน่นอนครับ และที่พิเศษสุดๆครับของเจ้าตัว GP76 ตัวนี้ครับ มาพร้อมกับระบบเสียง Hi-Res Audio ครับทำให้คุณได้เล่นเกม ดูหนังฟังเพลงได้อย่างเต็มที่เต็มอารมณ์ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของประสิทธิภาพในเจ้าตัว MSI GP76 ตัวนี้โน้ตบุ๊กที่ตอบโจทย์สำหรับคอเกมเมอร์อย่างคุณครับ The Ultimate Play ที่สุดของการเล่นเกมครับ